สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางสาววารุณีนันทวัฒน์ เป็นแม่ของเด็กหญิงวลิฐาเรืองคิม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่ แต่ก่อนน้องไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ช่วยทำงานอะไรเลย ดูแต่โทรศัพท์ เล่นแต่เกม ตั้งแต่โรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่มีกิจกรรมสมุดบันทึก การทำความดี ทำให้พฤติกรรมของน้องเปลี่ยนไป ช่วยงานบ้าน ช่วยทำงานบ้าน ทำพฤติกรรมดีขึ้น ช่วยทำงานบ้าน อย่างเช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้า ดูแลน้อง เป็นต้น ต้องขอขอบคุณกิจกรรม การทำความดี ของโรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่ที่ทำให้พฤติกรรมของน้องดีขึ้น ขอบคุณค่ะ